สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สถานการณ์รักนะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ มาก่อนเพื่อนเลยนะ เอาละค่ะ หมอแจนจะอ่านตามหน้าไพ่นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สถานการณ์ ครึ่งแรกเดือนพฤษภาคม ดูดวงความรัก สถานการณ์รักของ ราศีมังกรลัคนามังกร พลังงานของคุณ ความสัมพันธ์ คนที่เข้ามานะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้น แนวโน้ม ราศีมังกรตัวตนของคุณนะคะ มันเป็นการเรียกร้องนะคะเรียกร้องความเป็นธรรมความยุติธรรมการตัดสินใจนะ กำแพงใจที่คุณเป็นนะกำแพงใจที่คุณไม่เปิดใจ คบใครแบบความรักแบบแฟนนะจะคบแบบเพื่อนแบบมิตรภาพนะคะพยายามสมดุลพลังงานตัวเองทำสิ่งที่ถูกต้องราศีมังกรลัคนามังกรคุณยึด นะประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่มัน เหนื่อยอะนะที่มันเหนื่อยที่มันเจ็บปวดนะความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถควบคุมนะ เราไม่มีอำนาจในการต่อกรกับความสัมพันธ์หรือคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึก ของตัวของคุณเองได้หรือแบกรับภาระความรับผิดชอบในความสัมพันธ์นะคุณพยายามอยากควบคุม นะหรือเรียกร้องความเป็นธรรมในความสัมพันธ์นะว่า ถ้าคนคนหนึ่งนะอยากคบคุณแบบเพื่อน และเขานะไม่ได้สนใจที่จะนะพัฒนาความสัมพันธ์นะคุณก็จะตัดสินใจนะเพราะว่ามันไม่ชอบสิ่งนี้มันเบื่อ ตัดสินใจออกมาอยู่กับตัวเองอะไรสิ่งนี้มองเห็นถึงสิ่งนี้นะ คนที่เข้ามานะคะตอนแรกอะนะมันอาจจะเป็นเขาวิ่งเข้าหาคุณนะเยอะมากนะมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะว่า เขาวิ่งเข้าหาคุณนะคะเยอะ แบบรีบอะรีบวิ่งเข้าหาคุณนะคะเมื่อได้รับโอกาสทำความรู้จักกับคุณโอ้มีการโทรหามีการส่งข้อความเป็นความสุขนะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบความลับเช่นเราคุยกับใครบางคนทางโซเชียลออนไลน์นะคะอุ้ยเขาโทรหาเราดีมากเลยมีความสุขเหมือนแบบ ความสัมพันธ์ไปเร็วมากเลยนะเอ๊ะความสัมพันธ์ไปเร็วมันน่าจะดีนะทำไมมันถึงไม่ดีล่ะทำไม นะทำไมคุณถึงกลับมาอยู่กับพลังงานของตัวเองล่ะนะหรือคนคนนั้นก็อยากมีพื้นที่ safe zone ส่วนตัวของเขานะคะไม่ได้ เอาง่ายๆคนเหงาอยากแค่คุยนะ และทีนี้พอ นะตัวคุณกับคนคนนั้นไปปฏิสัมพันธ์กันนะบางทีคนคนนี้ก็ กลับไปอยู่กับพื้นที่ safe zone ของตัวเขาเอง หรือตัวคุณก็รู้สึกเหมือนว่าไม่เหมือนเดิม ไม่ได้คุยเหมือนเดิม มีอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่าง เช่น คนคนนั้นหายไปไปอยู่ด้วยตัวของเขาเอง ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนหรือพัฒนาความสัมพันธ์ แต่แค่เหงาอยากคุยกับใครบางคนนะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มันก็เลยขึ้นถึงพลังงานของสี่ถ้วยนะคะความเบื่อหน่าย ความไม่พอใจ เหมือนเราอะนะคะตกผลึกแล้วเราว่าโอเค คนเนี้ยเข้ามาหาเรา เราสนใจเขา เขาสนใจเรานะคะเขาดีกับเรานะ เป็นความรู้สึกที่คุณคิดว่าอยากจะมั่นคงความรักความสัมพันธ์แล้วแหละ มันน่าจะเป็นแฟนได้นี่ทำไมอะตอนแรกมันก็ดี สิ่งที่คุณคาดหวังอ้าวแต่ทำไมความจริงปรากฏชัดขึ้นมาว่า คนนั้นน่ะ ในตอนแรกอ่ะเหมือนดีนะโอ้โหเหมือนดีเลยเหมือนเข้าหาเราดีเลยเหมือนคุยกันไปในทางที่ดี แต่มันไม่สม่ำเสมอ มันมีช่วงขาดตอนไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้ว คุณเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อ มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่คนคนนั้นน่ะนะยังนะเราอะนะน่าจะคิดบางสิ่งบางอย่างมันดีหรือเป็นสิ่งที่เกินกว่าความเป็นจริงนะคะมันมีความแบบไม่ชอบใจไม่พอใจเช่น คนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะชัดเจนหรือไม่ได้บอกแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่การที่เขาอะเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเหมือนสิ่งที่เราคิดที่เราคาดหวังในตอนแรก เหมือนตอนแรกโปรโมชั่นดีเลย 100%เต็มมาเต็มเลยนะคะนะเข้าสักพักหนึ่งลดเหลือ50นะเข้าสักพักหนึ่งลดเหลือแบบความเบื่อหน่ายนะคะเช่นคนนั้นแบบขี้เบื่ออารมณ์เบื่อง่ายแบบ โอ้ยตอนแรกอยากมีแฟนกระตือรือร้นเลยออกมาจาก safe zone พื้นที่ส่วนตัวของเขาอยากคุยกับคุณจี้จ๋าดีเลยโทรหาตลอดนู่นนี่นั่น สักพักหนึ่งนะคะความเงียบเหงาความตื่นเต้นนั้นหายไปก็เลยมาตัดสินใจว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมมีแฟนกลับมาอยู่ในโหมดโสดหรือ safe zone พื้นที่ส่วนตัวของเขาและเขาก็หายไปจากวงโคจรของตัวของคุณนะคะในความสัมพันธ์อาจจะไปยุ่งโฟกัสอย่างอื่นหรือไปอยู่กับตัวเองหรือไปทำงานหาเงินหรือยังห่วงแหนความโสดนะมันเลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อเหมือน <laughs> เราไปเจอใครบางคนที่แบบไม่พร้อมมีความรักอะแต่พร้อมที่อยากจะคุยบางครั้งในความรู้สึกของเขาแค่เหงาแล้วก็อยากคุยกับเราแต่ถ้าเขาไม่เหงาเขาก็ไม่คุยกับเราแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาอาจจะมีคนอื่นนะคะมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆนะ มาดูซิราศีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับมังกรนะคะ <laughs> ราศีกันราศีเมษนะคะ ความสัมพันธ์นี้ในความรู้สึกนะคะมีความน้อยใจมีความไม่มั่นใจนะคะแล้วก็มันมีระยะทาง คนคนนี้ต้องการเพื่อนหรือมิตรภาพที่เป็นความสุข นะคะไม่อยากต้องการความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบเหนื่อยอะนะความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหมือนว่าเหนื่อยความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ คาดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่าความสุขอะไม่อยากได้เรื่องเครียดเรื่องซีเรียสหรือเรื่องกังวลนะคะเขาก็เลยรับแค่มิตรภาพนะอะไรสิ่งนั้นแต่ตัวคุณเนี่ยแหละนะจัสติสอันนี้ก็คือเป็นคนที่จะต้องตัดสินใจว่าถ้าความสัมพันธ์คนคนนี้ แสดงออกพฤติกรรมตามสิ่งที่หมอแจนพูดไปเนี่ย คุณน่ะควรจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองใช่หรือเปล่า หรือพยายามยอมรับสมดุลพลังงานนะคะแล้วก็ให้สถานการณ์ที่ยังไม่เป็นไปอย่างใจเรา ที่ความสัมพันธ์เราอะโอ้มันน่าจะตัดสินใจที่จะแบบพัฒนาไปได้ด้วยความรวดเร็วนะ แม้แต่อยู่ดีๆอ้าวเฮ้ยเกิด shot feel อะไรขึ้นมานะมันทิ้งเราไว้กลางทางนะคะอาจจะคนนี้ห่างจากคุณไปนะหรือแยก หายจากคุณไปนะคะด้วยลักษณะอะไรก็แล้วแต่ คนนี้อาจจะมีความยังไม่มั่นใจหรือมีความไม่มั่นคงทางอารมณ์เขารู้สึกว่าเขาสนใจคุณแล้วแหละนะอาจจะมีพลังงานราศีมังกรหรือราศีมีนราศีตุลเพิ่มเข้ามานะคะ บางคนน่ะคนคนนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการฮิวใจนะคะแต่อาจจะอยู่ในพื้นที่ safe zone ตัวเองนานเกินไปแล้วก็เหงาแล้วก็เลยออกจากโลกพื้นที่ส่วนตัวมาเจอคุณมาปฏิสัมพันธ์มาพูดคุยมาออกวงสังคมนะทีนี้พอเขารู้สึกเหมือนเบื่อหน่ายวงสังคมและหรือรู้จักใครบางคนนานไปแล้ว เขาก็รู้สึกเหมือนเหนื่อยพลังงานเขาเหนื่อยนะคะหรือพลังงานของคุณก็ได้ที่เหนื่อยแล้วก็เลยต่างคนต่างตัดสินใจว่ายังไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบขนาดนั้นตอนแรกมันอาจจะดีเกินไปนะดีเกินกว่าเหตุนะมันไม่ stable มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาให้แนะนำว่าตอนนี้ให้คุณสมดุลพลังงานนะคะอย่าเพิ่งเครียดหรือกังวลหรือรู้สึกเบื่อหน่ายจนเกินไปนะมังกรนะคะ เอาละค่ะนะครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมนะคะน่าจะเป็นประมาณนี้นะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็โอนยอดบัญชีมีเบอร์บัญชีนะคะแล้วก็ add ไลน์ ID มาส่ง sales slip เข้าใจตรงกันนะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ